สวัสดีครับ ท่านสมาชิกศรีกรุงทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของห้องเรียนศรีกรุงนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการกรอกใบสมัครสมาชิก และการเป็นสมาชิกศรีกรุงเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ เราจะมาที่หัวข้อของสมัครสมาชิกนะครับ โอเค เริ่มต้นสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ เพียง 200 บาทนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับอย่างแรกก็คือ ประกันภัยอุบัติเหตุนะครับ เป็นประกัน PA นะครับผมทุนสูงสุด 1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งสมาชิกแรกเข้าเราให้ทันทีเลย 100,000 บาท 2. รับส่วนลดพิเศษ สำหรับสมาชิกก็คือเป็นส่วนลดประกันนะครับ 35 บริษัทชั้นนำในไทย และข้อต่อมาคือสามารถผ่อนประกันภัยสูงสุด 6 เดือนนะครับผมไม่มีดอกเบี้ยนะครับ 0% ไปเลย ข้อต่อมาก็คือถ้าเราแนะนำและบอกต่อเราจะมีค่าแนะนำให้นะครับ ส่วนข้อต่อมาก็คือเรามีการจัดอบรมหลักสูตรต่างๆให้กับสมาชิกนะครับ ใครที่ไม่มีความรู้เรื่องประกันภัยรถยนต์ เรามีจัดอบรมฟรีที่สาขาทุกวันเสาร์นะครับ และก็จัดอบรมออนไลน์ด้วยนะครับผมใครสนใจติดต่อมาได้เลย ข้อต่อมาบริการจัดส่งกรมธรรม์ฟรีถึงบ้านนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่าย ข้อต่อมาสามารถใช้ระบบออนไลน์ได้ทันทีเมื่อเป็นสมาชิก เว็บที่ผมใช้อยู่นะครับ เว็บออนไลน์ที่ผมใช้อยู่ สมาชิกทุกท่านนะครับ จะได้รับทันทีหลังจากสมัครแล้ว 10 นาทีนะครับผม หลังจากรหัสสมาชิกออกท่านก็จะมีเว็บไซต์ส่วนตัว เอาไว้เช็คเบี้ยเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อประกันนะครับ ส่วนเอกสารในการสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะมีนะครับใบสมัครสมาชิกสำเนาบัตรประชาชน หน้า book bank ของกสิกรถ้ามีนะครับจะดีมากเลย ส่วนหน้าตาใบสมัครสมาชิกนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดใบสมัครสมาชิก หรือมีคนแนะนำท่าน ก็จะมีในส่วนให้กรอกอยู่นะครับ เป็นส่วนแรกคือเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็เป็นชื่อนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิด ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของเบอร์โทร แล้วก็อีเมล เบอร์โทรกับอีเมลสำคัญนะครับ แล้วก็ข้อมูลทางธนาคารถ้ามี book bank ของกสิกรแนะนำให้แนบมานะครับ เพราะท่านจะมีรายได้ด้วยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือข้อมูลผู้แนะนำก็คือตัวของท่านเองถ้าท่านไปแนะนำและบอกต่อเพื่อนท่านก็จะต้องระบุชื่อท่านลงตรงนี้เพราะบริษัทประกันจะจ่ายค่าแนะนำให้ท่านนะครับไม่ได้บอกฟรี ส่วนต่อมาคือชื่อผู้รับผลประโยชน์นะครับคนที่เป็นสมาชิกต่อเราเนี่ยแนะนำให้เขา กรอกชื่อผู้รับผลประโยชน์ด้วยนะครับที่เราบอกเราให้ PA 100,000 บาท ส่วนต่อมาก็เป็นส่วนของการลงลายมือชื่อนะครับและก็ระบุวันที่สมัคร นะครับผม การเป็นสมาชิกศรีกรุงนะครับไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับ เป็นแล้วอยาก ทำก็ได้ไม่อยากทำก็ได้ไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนคลิปต่อไปนะครับจะเอาอะไร จะนำหัวข้อไหน มาแชร์ให้สมาชิกรอติดตามชมนะครับสวัสดีครับ